Tell me more. สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ๊ย ตอนนี้ก็ไม่ต้องอุบเอาไว้แล้วสิคะ
ใช่ค่ะรอแบบปล่อยสักทีจะได้แบบให้บอกทุกคนสักที
อุตส่าห์เก็บมาเป็น secret มาตลอดเลย
ใช่ค่ะ แล้วตอนคนถามแอนก็จะพยายามมองซ้ายมองขวาแบบไม่ได้ยินไม่รู้ไม่รู้
ฉะนั้นตอนนี้ก็เรียกได้เต็มปากแล้วว่า Mentor Antonia
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ซีซั่นนี้ของ The Face Thailand เป็นซีซั่นที่ หก แล้ว
ค่ะ
พี่จอยอยากจะรู้จังเลยว่าทำไมแอนถึงได้ตัดสินใจที่จะรับบทบาท Mentor คะ
ต้องบอกแบบ honestly มาก ๆ เลยนะคะ ว่าตอนที่คุณเต้ได้ติดต่อมา เราก็บอกว่าอยากให้แอนโทเนียเป็น mentor ของ The Face ตอนแรกแอนก็แบบ are you sure <laughs> เพราะว่าเราก็เป็นผู้แข่งขันคนหนึ่งจากซีซั่นหนึ่งใช่
ซีซั่นหนึ่ง
แล้วเราไม่ได้ชนะซีซั่นนั้นด้วยซ้ำเราอาจจะมีแบบประสบการณ์ตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงวันนี้ที่อาจจะเป็นแรงบันดาลใจหรือว่าเป็น inspiration ให้คนที่ดูที่บ้านก็ได้ แล้วแอนไม่ได้คิดถึงว่าโอเคแอนจะดีพอดีเท่าคนอื่นไหม แต่ว่าแอนคิดถึงเรื่องของแอนมีอะไรที่จะมาแบ่งให้คนอื่น มันอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ที่ยาวนาน ยี่สิบสามสิบ ปี แต่ว่าแอนมีอย่างอื่นที่ทำให้เราชนะตัวเองได้ เพราะแอนก็เป็นผู้แข่งขันในการประกวด หรือว่าในชีวิตของตัวเองเราต้องสู้ให้ตัวเองก่อน แล้วถ้าเราทำตรงนั้นได้ เราจะแบ่งให้คนอื่นได้เลยแอนก็คิดว่าโอเค นี่ก็เป็นอีก challenge หนึ่งให้เรามา challenge ตัวเองว่า do I actually have it in me to be a mentor เลยรับเหมือนเป็น challenge ใหม่ แล้วก็เป็นเกียรติมากเลยที่คุณเต้ได้ได้คิดถึงแอนในเรื่องของการเลือก mentor ค่ะ
ถ้านับย้อนกลับไปตอนซีซั่นหนึ่งตอนนั้นที่น้องแอนมาประกวด ตอนนั้นอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณ สิบเจ็ด ค่ะ ใช่
ตอนนั้นเราเฟลเพราะว่าไม่ได้เข้ารอบแล้ว
ถ้าบอกว่า fail ไม่ได้อยากจะบอกว่า fail เพราะว่าตอนนั้นเรามาด้วยแบบไม่มีประสบการณ์เลย ไม่ได้อยู่ในวงการนางแบบไม่ได้เป็นอะไรเกี่ยวกับตรงนี้เลย มาด้วยแบบเอาแค่ประสบการณ์ เลยแอนไม่ได้คิดถึงว่ามัน fail เพราะเราไม่ได้ชนะแอน
ตอนนั้นคาดหวังหรือเปล่า
ไม่ได้คาดหวังเลยค่ะ เพราะว่าเราไม่มีประสบการณ์เราเหมือนแบบมา
ลองสนาม
มาลองดู เพราะว่าตอนนั้นแอนก็ยังเรียนอยู่ ไม่ได้อยู่ไทยด้วยซ้ำอยู่เวียดนามเลยต้องบินกลับมาทุกอาทิตย์ เลยมันก็เป็น challenge ในตัวมันเองว่าแบบเราทำได้หรือเปล่า แต่ว่าแอนเห็นว่ามันเป็นประสบการณ์ใหม่ แล้วก็เป็น opportunity มากกว่าว่ากว่า fail เลยตอนคนบอกว่าแอนโทเนียก็ไม่ได้ชนะแอนโทเนียรู้ค่ะว่าแอนโทเนียไม่ได้ชนะซีซั่นแรก แต่ว่าแอนโทเนียก็มานั่งอยู่ตรงนี้เท่าเทียมกับทุกคนในในบทที่เป็น mentor
สำหรับคนที่ยังแบบ เฮ้ยเรามาแล้วถ้าเกิดมันไม่ได้ขึ้นมาผิดหวัง คนที่กลัวกลัวการผิดหวัง ไม่กล้าที่จะแบบก้าวข้ามใน safe zone ของตัวเองอะแอนอยากจะบอกยังไงเขาบ้าง
อยากบอกว่ากลัวทำไม กลัวทำไมถ้าเรายังไม่ได้ลอง สิ่งที่พร้อมที่จะรับเรามันอยู่อีกฝั่งหนึ่งของการกลัว แล้วเราต้องกล้าที่จะออกนอกกรอบอะกล้าที่จะแสดงออกมาเพื่อที่จะเห็น qualities แล้วก็ values and purpose ของเรา ที่จะไปสู่ความฝันของเราก็ได้ คือในการที่แอนมาในบท mentor แอนไม่ได้มาสั่งน้องว่าต้องทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ แต่ว่าแอนมา guide มามา mentor ด้วยการเรียนรู้ว่าโอเค this is this is the way but you need to take the first
อืมค่ะ ก็นี่เลยถ้างั้นก็แสดงว่าการเป็น mentor ของแอนโทเนียซึ่งน้องใหม่ล่าสุด เด็กที่สุด แอนโทเนียจะงัดอะไรที่เป็นอาวุธของตัวเอง เอามาต่อสู้กับตัวแม่
หลายคนอาจจะบอกว่าแอนโทเนียไม่ได้มีประสบการณ์ แต่ว่าแอนโทเนียไม่ได้นับความเก่งด้วยประสบการณ์แต่นับด้วยความสามารถ แล้วแอนไม่ได้อยู่ในวงการยาวนานเหมือนคนอื่น แต่ว่าที่แอนทำได้ภายในปีห้าหกปีที่แอนอยู่ในวงการถือว่าเก่งแล้ว เราก็เก่งได้มากกว่านี้อีก เลยไม่ได้จะบอกว่ากลัว เพราะว่าแอนรู้ในการเป็น fighter advantage ที่แอนมีคือแอนเคยเป็นผู้เข้าแข่งขันมาก่อน แอนรู้ความรู้สึก แอนรู้ว่าโอเค ตรงนี้ต้องช่วยยังไง ในฐานะเคยเคยเป็นมาก่อน so there's the reality แล้วก็ relationship ในด้านนั้น
อืมลูกทีมนะคะ ที่จะเข้ามาอยู่ในแบบทีมของ Mentor แอนเนี่ย เขาจะต้องได้รับอะไรกลับไปบ้าง
แอนไม่ได้เป็นคนที่ judge คนแรงๆค่ะ แต่ว่าแอนเป็นคนที่ analyze คน
อืม
มากๆ แอนไม่ได้ judge ว่าอยู่จากภายนอกจะเป็นยังไง เพราะว่าแอนจะให้โอกาสให้เขาโชว์ศักยภาพของตัวเอง แล้วก็ความสามารถของเขาว่า do you have what it takes
อืม
มากกว่า เพราะว่าแอนเคยโดนมาแล้วการที่แบบตัดสินจากภายนอก แล้วแอนไม่อยากให้ความรู้สึกแบบนี้มามาตกที่ที่ทีมแอนที่แอนเลือกในแต่ละคนในในทีมแอนโทเนียคือการแตกต่างกัน แล้วก็ความเป็น fighter ตอนที่เราเป็น fighter เราสามารถที่จะมองข้ามความกลัวเพื่อความ survival ของตัวเอง ถ้าเราอยากชนะเราจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะไปถึงจุดความฝันของเรา แล้วทุกคนทุกน้องๆในทีมแอนโทเนียมีความ fighter ในตัวเอง เพียงแค่เราต้องจุดไฟตรงนั้นให้ได้
อ่าก็แสดงว่า mentor แอนโทเนียก็คือจะเป็นผู้จุดไฟขึ้นมานั่นเอง ไม่ต้องกลัวใช่ไหมน้องๆจะต้องแบบว่าอุ้ยพี่แอนจะมาในแบบมีมีมี dark side อะไรของตัวเองไหมคะ
ไม่ต้องกลัวแต่ว่าให้ทำใจไว้ก่อนว่าแอนโทเนียเป็นคนที่พูดตรง ถ้าไม่ชอบอะไรก็จะรู้เลย
อ่า
ไม่ได้เล่นแบบนางฟ้าสวยหวานตลอดเวลา
real
real and if you can't handle it then you can go home.
โดนแน่ๆ
<laughs>
<laughs> ถ้าไม่ดีต้องถูกปรับปรุง
ถ้าใช่ค่ะถ้าถ้าถ้ารับไม่ได้ว่าแอนโทเนียเป็นคนตรง แล้วก็แอนโทเนียเป็น mentor แบบนี้นั้นเชิญกลับบ้านค่ะ
นี่เป็นไงน้องใหม่จะไม่ธรรมดาเราเราเริ่มเห็นสัญญาณแล้ว
เราอาจจะเป็นน้องแต่ว่าเราก็ยังเก่งเท่ารุ่นพี่นะคะ เท่ากับรุ่นรุ่นแม่ด้วยซ้ำ
แล้วในฐานะ mentor ของ The Face Thailand ซีซั่นที่ หก นี้ อยากจะถามว่า mentor แอนโทเนียจะเป็นคนคุมเกมนี้ หรือจะถูกทีมอื่นเล่นงานเอาคะ
ไม่มีทางที่แอนจะยอมแพ้ mentor สักคนค่ะ แอนอาจจะเล่นเกม แต่แอนโทเนียไม่ชอบแพ้นะคะ แอนโทเนียก็ไม่ได้มาเล่นๆค่ะ
พร้อมฟาด
พร้อมฟาดพร้อมคัดออกด้วยค่ะ
อยากจะรู้ว่าหลายคนต้องอยากรู้จริงๆว่าแอนโทเนีย ตอนนี้กับแอนโทเนียที่อยู่หลังกล้อง คนเดียวกันไหมคะ
คนเดียวกันค่ะ แอนพยายามเป็นคนที่ what you see is what you get แอนไม่ชอบ act ว่าแอนเป็นคนคนอื่น เพราะว่าแอนเชื่อในในเรื่องของว่าถ้าเราพยายามที่จะเป็นคนอื่น มันจะเป็นการ acting ที่เหนื่อยมากๆ แล้วมันจะทำให้เราไม่ชอบสิ่งที่เราทำแอนพยายามเป็นคนที่แอนเป็นหลังกล้องหน้ากล้องเหมือนกัน ความโก้ความแปลกๆ ความตลกคือให้ทุกคนเห็นเลยว่านี่คือแอนโทเนียตัวจริง แต่ว่าก็ ก็ต้อง real ค่ะ เพราะว่ามัน that's the only thing you can be สิ่งที่เราเป็นได้ในชีวิตของเราคือตัวเราเอง และถ้าเราไปปิดตรงนั้นไว้นั้น เราจะมีชีวิตที่ไม่ไม่มีความสุข
อ่าแล้วอย่างที่เห็นว่าน้องแอนก็คือทำทุกอย่างเลยคือทำทุกอย่างด้วยการพัฒนา challenge ของตัวเองแล้วก็คิดว่ามันไม่จบไม่สิ้นยังมีอะไรที่รู้สึกว่ายังต้องค้นหาต่อไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แอนเป็นคนที่ค่อนข้างจะกดดันตัวเองเยอะ แอนมีเป้าหมายแล้วแอนต้องทำให้มันถึงตรงตรงนั้นให้ได้ ถ้าไปถึงแล้วต้องไปอีก เพราะว่าทุกครั้งที่เรา push ตัวเอง เราเหมือนเราเปิดประตูให้โอกาสให้เข้ามา แล้วทุกโอกาสที่เข้ามามันจะ test ความสามารถของเรา ซึ่งมันจะทำให้เราช็อกไปอีกว่า เฮ้ยเราทำได้นี่ ตอนแรกเราคิดว่าเราทำไม่ได้ แต่ตอนนี้เราทำได้แล้ว โอเค push ตัวเองไปอีก push ตัวเองไปอีก จนถึงเรา push ตัวเอง เยอะ จนถึงเรายังไม่ได้แบบ take a step back แล้วก็เห็นว่านี่เรามาไกลแล้วนะ
ค่ะ อ่า
แต่ว่าเป็นคนที่กดดันตัวเองมากๆค่ะ ถ้ามีความฝันหรือมีเป้าหมายอะไร มันมันต้องเป็นความจริง
แสดงว่าเป็นคนตั้งโกกับทุกๆเรื่อง
ค่ะ
แล้วก็ใช้ประสบการณ์หรือว่าสถานการณ์ต่างๆที่เข้ามา
ให้เป็น
ไม่ว่าจะเป็นอย่างทุกอย่างเลยตั้งแต่เริ่มจากการประกวดใช่ไหมคะนางงามก็ต้องตั้ง
ค่ะ
goal เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
แล้ว goal น้องแอนก็ไปได้ไกลซะจนแบบว่าจับมือคู่กัน Miss Universe
<laughs>
ซึ่งมันกี่ปีมาแล้วก็ไม่รู้ที่เราไม่ได้เจอภาพนี้
ค่ะ
ความกดดันของการที่ได้รองอันดับหนึ่ง Miss Universe กับตัวแอนเอง เป็นไงบ้างคะ
ในณเวลานั้นที่ประกวดก็กดดันค่ะเพราะว่าเราก็อยากเป็นผู้ชนะ ในในมุมมองของแอนทุกคนที่มาแข่งขันเขาก็อยากเป็นผู้ชนะหมดเลย ถ้าเราไม่ได้มาเพื่อชนะนั้นเรามาทำไม แต่หลังจากนั้นตอนที่แอน ย้อนกลับมาดูความแบบ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น แอนก็เห็นว่าไม่ได้ regret อะไรเลยเพราะว่าแอนทำในณเวลานั้นแอนทำดีที่สุดที่แอนทำได้ เลยแอนไม่ได้ผิดหวังกับตัวเองเลยอาจจะทำให้บางคนผิดหวังแต่ว่าแอนย้อนกลับไปดูแล้วถ้านี่คือจุดที่แอนไปถึงได้โดยที่แอนโทเนียทำได้ดีที่สุดของของของตัวเองในณเวลานั้นถือว่าเก่งมาก แล้วมันอาจจะไม่ได้เป็นเส้นทางของเราก็ได้แอนก็จะบอกเสมอว่า everything happens for a reason ถ้ามันเป็นของเรามันก็จะมาหาเราแล้วถ้ามันไม่ใช่ของเราจริงๆอ่ะ ขอให้มันเป็นบทเรียนรู้ว่าโอเคเราจะไปต่อยังไงแล้วก็เราจะไฟเพื่อตัวเองยังไงต่อ
พี่จอยเชื่อว่าความผิดหวังของคนไทยในตอนนั้นไม่ได้ผิดหวัง คืออาจจะผิดหวังที่ตำแหน่ง ที่รางวัล แต่ว่าไม่ได้ผิดหวังที่ตัวบุคคลก็คือแอนโทเนีย โพซิ้ว คือทุกคน กรี๊ดมาก ช่วงเวลานั้นคือช่วงเวลาแห่งลดโล่งแล้วก็ ทุกคนเปิดดูพร้อมกันแล้วก็เสียงเชียร์เหมือนกันกรี๊ดพร้อมกันพร้อมกับการต้อนรับน้องแอนกลับมาฉะนั้นน้องแอนก็ถือว่า ไปเป็นตัวแทนของประเทศได้อย่างสมเกียรติและสมภาคภูมิใจของคนไทยนะคะพอกลับมาแล้วก็ยังมีงานอื่นๆตามมาด้วยเดินแบบอ่าแล้วร้องเพลงก็มีด้วยทำเป็น
ใช่ค่ะมีซิงเกิลของตัวเองชื่อว่า
ซิงเกิลเหรอคะ
Love Wins ค่ะ
Love Win
ใช่
แล้วความที่น่ารักก็คือใน เอ็ม วี ของ Love Win ก็คือเอาแฟนคลับเหรอคะ
ใช่ค่ะเอาแฟนคลับมาเล่นด้วยเพราะว่าจริงๆ Love Wins เป็นเพลงที่อยากฉลองความรักในการรักตัวเองการที่เรา accept ว่าเราเป็นคนที่เราเป็นในรูปแบบที่เราเป็นเราก็ส่งความรักที่เรามีออกให้คนที่อยู่รอบข้างเราแล้วคนที่อยู่รอบข้างแอนที่ support แอนมาเสมอก็คือแฟนคลับแล้วก็ เอ่อ community ของ แอล จี บี ที ด้วยแล้วแอนก็รู้ว่าบางครั้งการที่เราอยู่ในในสังคมเราอาจจะมีแบบความไม่ accept ตัวเองหรือว่าการที่แบบเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นจนถึงเราไม่ได้รักตัวเองหรือว่าไม่ได้เห็นตัวเองเป็นอะไรที่แบบ ควรมีความสุขแอนก็พยายาม สร้างเพลงขึ้นมาที่จะแบบเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นพลังบวกให้ทุกคนตอนที่เขาได้รับฟัง
ถือว่าตอนนี้แรงบันดาลใจของแอนในการทำงานทุกๆวัน มาจากพวกเขาเหล่านั้นด้วยหรือเปล่า
ส่วนมากค่ะ จริงๆ ส่วนมากก็ต้องมาจากตัวเองด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าเราตื่นขึ้นมาแล้วเราไม่มีความฝันที่เราจะแบบหรือว่าเป้าหมายเราก็จะไปต่อไม่ได้ แต่ว่าทุกครั้งแอนทำอะไรแอนก็จะกลับมาดูว่าแบบทุกคน happy ไหมคือเราก็อยากทำให้คนที่รักเรา happy ด้วยค่ะ
ถ้าอย่างนั้นแปลว่าตื่นขึ้นมาพร้อมกับความฝันและ passion ต่างๆแสดงว่าความฝันของแอนยังไม่หมดแค่นี้เหรอคะ
ยังไม่หมดค่ะเหมือนตอนนี้เพิ่งเริ่มค่ะ
เพิ่งเริ่ม
ใช่ค่ะ
ยังมีความฝันอะไรที่รู้สึกว่า ยังไม่ได้ทำแล้วมัน challenge เรามากเราอยากทำมันมาก
อีกหนึ่งความฝันของแอนก็ในเรื่องของการแสดง ใช่แอนโทเนียอยากไปเป็นนักแสดงในภาพยนตร์ whether it's ที่ไทยหรือว่าที่ฮอลลีวูด
โอ
<laughs> ถ้ามีโอ้กาสอยากได้ลองทำตรงนี้มากๆเลยค่ะแอนยังไม่ได้มีโอกาสที่จะทดลองแบบแบบจริงจังด้วยที่แบบไปประกวดแล้วก็ทำงานคือเวลามันเหมือนเหมือนเวลามันยังไม่ถูก แล้วแอนก็จะบอกเสมอว่า ทุกอย่างมันเกิดขึ้นด้วยเหตุผล แล้วด้วยที่แบบตอนนี้ยังไม่ค่อยมีเวลาเพราะว่าติดงานทุกวัน หวังว่าในอนาคตจะมีโอกาสที่เข้ามาที่แอนจะได้แบบโชว์ความสามารถอีกด้านหนึ่งที่ให้ทุกคนเห็นว่าแอนก็ไม่ได้เป็นนางงามตลอดเวลานะแอนไม่ได้แบบ perfect ตลอดเวลาเหมือนที่ทุกคนคิด แต่ว่าสามารถที่จะเล่นบทบาทแตกต่างหลากหลายด้วยค่ะ
ตอนนี้พี่จะแอบเห็น ใน นิดนึงมันออกมาละแง้มๆตอนแรกยังมองยังแบบหน้า อ้าวเป็นน้องแอน นั่นก็คือ
<laughs>
Jurassic
ใช่ค่ะใช่ค่ะเอ่อทางทาง
World ใช่ไหมคะ
ทางงานเขาชวนไปดู premiere
ค่ะ
แล้ววันถัดไป ชวนอินฟลูเอนเซอร์จาก แปด ประเทศในเอเชีย แล้วก็มีแอนโทเนีย มีแคทริโอนาเกรย์แล้วก็มีพี่กอฟที่เป็นแบบเซเลบที่ได้ร่วมร่วมงาน แล้วเขาให้เราไป ที่สถานที่ที่เขาได้ถ่ายหนังจริงๆ กับทีมงานไทยที่ร่วมงานกับกับทีมงานฮอลลีวูดมาถ่ายวิดีโอให้ เราเป็นโปรโมหนังที่กำลังจะออกในภาพยนตร์ แล้วมันเหมือนแบบมันอาจจะเป็นโอกาสแบบ สิบห้า วิ แต่ว่ามันเป็น สิบห้า วิที่แอนพยายามโชว์ความสามารถในการ กลัวไดโนเสาร์
ตกใจและกลัว
<laughs> ใช่
นั่นถ่ายทั้งหมดกี่เทค
take เดียวค่ะ อันที่แอนวิ่งอยู่ในในสวน take เดียว
ว้าว
ใช่ แล้วก็อันที่อยู่ในในเรือ raft
ค่ะ
ก็ take เดียวเหมือนกัน คือหันไปสามรอบแต่ว่าอยู่ใน take เดียว
ถึงจะออกมาเพียงแค่ประมาณสักสิบห้าวินาทีนั้นแต่ว่ามันเป็นการถ่ายหนึ่งเทคเทคเดียวเท่านั้นด้วย
ใช่ ค่ะ
ถือว่าเป็นผลงานการแสดงแรกเลย
อยากบอกว่าอาจจะเป็นเดบิวต์หรือเปล่า
เดบิวต์
อ่าฝันไว้ก่อนฝันไว้ก่อน <laughs> ใช่
เดบิวต์ไว้ก่อนแต่แน่นอนว่าตั้ง goal ไว้แล้ว
ใช่ค่ะ
ว่าอยากแสดงแล้วอยากมีผลงานการแสดงทั้งในประเทศและถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะไปถึงฮอลลีวูด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หวังว่าจะมีผู้ใหญ่ที่
อืม
ติดตามผลงานของแอนแล้วก็เห็นแอนอาจจะเป็นแบบ value ในในสิ่งที่เขาทำแล้วก็เอ็นดู แล้วก็จะพาแอนโทเนียไปสู่ฮอลลีวูดด้วยกัน ให้แอนสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยอีกรอบหนึ่งบนจอฮอลลีวูด
โหเราก็หวังค่ะเราอยากเห็นภาพนั้นเร็วๆจังเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วนอกจากทำทุกอย่างที่บอกมาทั้งหมดแล้วนะยังมีงานเพื่อสังคมที่ทำควบคู่ไปด้วยแล้วพี่จอยได้ยินมาว่าจริงๆทำตั้งแต่ ทำตั้งนานมาแล้วด้วยอะตั้งแต่อายุสิบกว่ามาแล้วด้วยซ้ำไปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ตอนอ่าตอนที่แอนอยู่ม ห้า แอนได้ทำโปรเจกต์ที่เกี่ยวกับการกุศล แล้วแอนก็ทำมาทุกปีจนถึงตอนนี้ได้เป็นมูลนิธิแบบทางการแล้ว ชื่อว่า Little Steps แปลเป็นภาษาไทยคือก้าวเล็กน้อย
Little Step
สู่ความยิ่งใหญ่ แล้วที่แอนตั้งชื่อตรงนี้คือเพราะว่าแอนเชื่อว่าในทุกอย่างที่เราทำไม่ได้เกี่ยวกับแค่การช่วยเหลือสังคมอย่างเดียว แต่ว่าในชีวิตของเรา ทุกอย่างกว่าเราจะไปถึงเป้าหมายของเรา สู่ความยิ่งใหญ่ของเรา เราต้องเริ่มจากก้าวเล็กน้อย การให้ giving back to the community หรือว่า ช่วยเหลือสังคม เราไม่ได้ต้องช่วยหนึ่งแสนหนึ่งหนึ่งล้าน ช่วยกับน้ำใจก็ได้ ช่วยกับการบริจาคเวลาของเราก็ได้ คือทุกอย่างมันเกี่ยวกับความเล็กน้อยที่มัน พอมันได้มามาแบบ ผสมกันแล้วอ่ะมันคือความยิ่งใหญ่
มันความใหญ่
ใช่ค่ะเลยแอนก็พยายามใช้แพลตฟอร์มของแอนตอนที่แอนไปประกวด ได้เป็นกระบอกเสียงให้ทุกคนด้วยว่าให้เขาเห็นว่าการทำการกุศลหรือว่าการช่วยเหลือสังคมมันไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเลย เราอาจจะไม่ได้มีเวลาแต่ถ้าเรารักมันแล้วก็เราอยากช่วยเขาจริงๆอ่ะเราจะหาเวลาที่จะไปช่วย
น้องแอนเป็น ต้องเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนเยอะมากๆเลยนะคะทั้งแฟนคลับแล้วก็ไม่ใช่แฟนคลับด้วยซ้ำไปคนที่บางคนยังไม่ใช่สายนางงามด้วยซ้ำไปด้วยแต่เขาก็มองแล้วรู้สึกว่างานที่น้องแอนทำทุกอย่างเนี่ยมันมากมายหลากหลายแล้วก็มันไม่ใช่แค่เพื่อตัวเราเองพัฒนาตัวเราเองอย่างเดียวมันพัฒนาสิ่งอื่นด้วยอยากจะฝากอะไรคนที่แบบ
ขอบคุณ
เห็นเราเป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็ เนี่ยอนาคตอยากจะมานั่งตรงนี้อยากมาเป็นพี่แอนโทเนียบ้าง
อย่างแรกเลยนะคะ อยากบอกว่า ไม่ต้องมาอยากเป็นแอนโทเนียค่ะ ขอให้อยากเป็นตัวเองใน ในเวอร์ชันที่ดีที่สุดของตัวเอง เพราะว่าแอนโทเนียเขามีแล้ว แต่ว่าเวอร์ชันของคุณ เรายังไม่มี อยากให้ทุกคนตื่นขึ้นมาด้วยที่มี เป้าหมายที่สร้างความสุขให้ตัวเอง แล้วก็ไม่อยากให้ใครไปเปรียบเทียบกับ เซเลบริตี้หรือว่าคนที่เขาชอบเพราะว่า มันเราไม่มีทางที่จะเป็นเหมือนเขาได้แบบเป๊ะๆเลย history ของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ประสบการณ์ไม่เหมือนกัน การเติบโตมันไม่เหมือนกัน เนี่ยงั้นขอให้เป็นตัวเองในดีที่สุด แล้วก็ขอให้ได้ทำความดีที่จะได้ แจกให้คนรอบข้างให้มีความสุขด้วย
คนเราไม่จำเป็นต้องดีเหมือนใคร เก่งเหมือนใคร แต่เราควรจะเก่งในเวอร์ชั่นที่เป็นเราให้ดีที่สุด เพราะทุกครั้งรอยนิ้วมือของเราไม่เหมือนกัน
ใช่
ถ้าลายนิ้วมือไม่เหมือนกัน เราก็ต้องเป็นคนที่เป็นตัวเองที่ในเวอร์ชันที่ดีที่สุด
ใช่ค่ะ อาจจะเป็นคนที่ดีกว่าที่เราคิดก็ได้
รวมถึงแอนโทเนียโพซิลด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณน้องแอนมากๆเลยค่ะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ